โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Angun Game TV นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก องุ่นก็จะมาอ่าเล่น Minecraft นะคะ เวอร์ชั่นใหม่นะคะ ก็จะเป็น วี หนึ่งจุดหนึ่งสอง อะไรนี่แหละ องุ่นก็จะไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่า องุ่นเพิ่งไปเอาอ่าไปดาวน์โหลดมานะคะ ก็ ค่อนข้างลื่นกว่าเก่านะ อันนี้นะคะองุ่นว่า ตอนแรกนะคะ เซิร์ฟนี้นะคะ ที่องุ่นสร้างบ้านสร้างคอกอะไรเนี่ย องุ่นคิดว่าองุ่นจะอ่าไม่ cast ลงนะคะ ก็คือว่า องุ่นคิดว่า องุ่นจะไม่ cast Minecraft แล้ว แต่ว่า องุ่นรู้สึกแบบว่าไงอะแบบว่ากลัวจะไม่มีเกมลงนะคะ ก็เลยแบบว่าเอาเวอร์ชันใหม่มาดีกว่า ก็นะคะ เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อน มันจะดังไป ประมาณนี้นะ คงได้ยินกัน นี่นะคะ มันก็จะลื่นกว่านะคะ ก็อันนี้นะคะองุ่นเป็นแบบว่าเอาชีวิตรอดสร้างหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวขอใส่เกราะก่อน เป็น skin องุ่นเองนะคะ มันเป็น skin ที่เอามาจากตัวเครื่องนั่นแหละ นะคะ ก็ นี่ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งวันเต็มๆนะคะ ในการหาอะไรแต่ละอย่าง ตอนแรกแต่พวกกล่องอย่างนี้นะคะองุ่นก็ไม่รู้ว่ามันสร้างยังไงก็เลย อ่าขออนุญาตเสกมานะคะ แต่ว่าพวกอะไรนี้องุ่นก็สร้างเองหมดเลย ค่อนข้างใช้เวลาสักพักใหญ่นะคะ มันก็ดีกว่าเก่านะ อืม เดี๋ยวองุ่นไป ขับม้าเล่นดีกว่า อืม ม้า เอ๊ะ ลาสิไม่ใช่ม้า ลาขององุ่นนะคะ ก็ตั้งชื่อเล่นๆไปว่า ที่ตั้งชื่อนะคะองุ่นเสกมานะ ก็แบบว่าอยากจะลองใช้อะไรใหม่ๆมั่งนะคะ ก็อันนี้ก็จะชื่อว่าอะตอมนะ อันนี้อ่าชื่อว่า อะไรเนี่ย ไอตัวขาวชื่อว่าปีโป้ เขียนถูกหรือเปล่าไม่รู้นะองุ่นก็ไม่ได้ใส่ใจในการเขียนนะคะ อันนี้ชื่อว่าซีนะ ก็ มันก็กระตุกนะคะ แต่องุ่นจะ เอ่อ แต่ว่ามันก็ไม่ได้กระตุกแบบ Minecraft อันเก่านะ องุ่นจะเอาอะตอมไปนะ อืม อุ้ย ตะวันใกล้จะตกดินแล้วดิ อืม ตะวันมันจะตกดินแล้วอะ งั้นเดี๋ยวค่อยมาขับเล่นวันทีหลังนะคะ คนติดตามในเพจองุ่นนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ ก็เพิ่มขึ้นมานะคะ เรื่อยๆอยู่ แต่ว่าจะเพิ่มวันละ สองสาม คนนะคะ พอดีว่าองุ่นไม่ได้อ่าโพสอะไรลงเพจหน่อยแล้วนะคะ ก็คือว่าองุ่นพยายามจะโหลดเกมแต่ละอย่างนะคะ มาอัดแล้วก็ค่อยลงวันละคลิปสองคลิปนะ ก็น่าจะเพียงพอนะคะ เพราะว่าถ้าองุ่นลงเยอะไปเนี่ยอาจจะทำให้อ่าเครื่ององุ่นสามารถค้างได้นะคะ เพราะว่ามัน อืม ยังไงอะ อะไร มันเยอะอะไรอะก็ไม่รู้นะคะ องุ่นอ่านอันนั้นไม่ออก คำ มันจะเป็นคำภาษาอังกฤษนะคะ มันขึ้นว่า อ่า หากคนลงเยอะเกิน ไม่รู้อะ แต่ว่าองุ่นได้ทำการล้างเครื่องไปนะคะ ก็เลย อ่า ดีขึ้นหน่อย ก็สามารถลงได้เรื่อยนะ แต่ว่าองุ่นขอวันละแค่คลิปสองคลิปดีกว่านะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์องุ่นต้องไปเรียนใช่ไหม ก็เลย อ่า ยังไงอะ ก็เลยไม่ค่อยว่างนะคะ ก็พยายามเสาร์อาทิตย์จะอัดดองๆเอาไว้นะคะ ก็มืดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูองุ่นนะคะ องุ่นเป็นคนที่ชอบสีเขียวมากเลย ไม่ต้องถามนะทำไมอันนี้เตียงก็เขียว อันนั้นก็เขียว อ่ะ มาต่อเลย เวลาเรานอนนะคะ มันก็จะเหมือนจริงมาก อัปเดตไปเยอะเลย อืม อุ้ย ซอมบี้ ไม่เป็นไรเรามีดาบ อุ้ยอุ้ย โทษทีนะคะ หัน หันไปนี่เกิน เมื่อกี้สังเกตได้เลยว่า งูหันไปยังไงอะ แปลว่าหันกระทันหันอะ หันกระทันหัน แปลว่าอะไร วินี่มันสเกลิตันใช่ไหม อุ้ยอย่ายิงสิ อือหือ เสียเลือดไป หัวใจครึ่งนะเมื่อกี้อะ ลงน้ำก่อน ลงน้ำก็ไม่กระตุกนะคะ มันจะมีกระตุกนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็นะ หิวแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเอาอาหาร ในบ้านดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน กดไม่ติด กล่องไหนเอ่ย เอ้า อยู่ในตัวนี่ เดี๋ยวเก็บพวกเศษเอาไว้ก่อน ค่อนข้างหิวแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเอา อะตอมนะคะ ไป ล่าสัตว์กัน สัตว์แถวนี้ก็น่าจะสมบูรณ์อยู่ มั้ง <laughs> อะตอมนี่เลือดค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย เฮ้ย อะตอมก็หิวนี่ หรือว่าเราหิว อืม ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทางนี่ มีน้องแกะ มีหมูด้วย เดี๋ยวเราจะล่าน้องหมูดีกว่านะ น่าจะเยอะอยู่ มีวัวด้วยนี่ เฮ้ย ทำไมสัตว์เยอะจังแถวนี้ เอามา เนื้อหมู เนื้อหมู นะ ก็ เราจะไม่ล่าสัตว์แถวนี้ให้หมดนะคะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน องุ่นขอกลับหัวดีๆก่อน มันจะมองยากถ้ากลับยังไงอะ อืม ทีนี้ เอาเมื่อกี้คนละตัวเหรอ แค่หกก็พอละมั้ง เดี๋ยวสัตว์หมด อืม ตรงนู้นมีหมูหนึ่งนะคะ บางทีองุ่นก็อาจจะเล่นดูไม่รู้เรื่องเนาะ เนาะ ก็ ขออภัยกันด้วยนะคะ องุ่นก็ยังไงอะ แบบว่า หยุดการเล่น Minecraft นานแล้วอะ ก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะ จำได้อยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะจำแม่นยำอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเอามา เอ้า ผิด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  เอานี้ให้หมดก่อน อีกอันนึงใช่ไหม เชื้อเพลิงยังเหลืออยู่เลย เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นนะคะ เราจะไปฟาร์มไอ้นี่ด้วย อ่า เขาเรียกว่ากระบองเพชร ใช่ เผื่อแถวนี้มันก็เยอะอยู่นะคะ เพราะมันเป็นทะเลทราย ปกตินะคะองุ่นเป็นคนที่ อ่า ยังไงอะ แบบว่าชอบเล่น Minecraft ในคอมมากกว่านะ แต่ว่าหลังจากที่ทำ YouTube มานะคะ ก็ อ่า คือมาสนใจในการ มาสนใจเล่นที่ในมือถือ มันก็บังคับง่ายนะ แต่ว่ามันต้องยังไงอะ ต้องเข้าใจในการบังคับจริงๆอะ อ๋อ ตอนนั้นมีอ้อย ชูก้า ชูก้านี่คืออะไรอะ อ้อยลืมตาลลืมแล้ว แค่นี้ก็ลืม ว้าย โอ้โหตก เมื่อกี้มันเหมือนทรายมันร่วงเลยอะเดี๋ยวนี้นะคะ ฝนค่อนข้างตกหนักนะ ก็ขอบอกให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ โปรดระวัง อ่า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในหน้าฝนอยู่นะ ก็อย่าคิดว่ามันหมดไปแล้วนะ <laughs> ตอนแรกองุ่นก็คิดว่าหน้าฝนมันหมดไปแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆมันก็ไม่ค่อยตกใช่ไหม แล้วมันมาตกอีกที อ่า ใกล้ๆหมดนะ กระตุกอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวเราเอาเผาเลยป่ะ เนาะ เผาเลยแล้วกัน แล้วเราจะเผาครึ่งหนึ่ง อ้าว เผาหมดเลยก็ได้ อืม เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้บ้านหลังนี้กับคอกนะคะ องุ่นสร้างเองใช้หัวใจนะคะ ก็ปกติแถวนี้มันจะเต็มไปด้วย อ่า ต้นไม้นะคะ องุ่นก็โกงไปหมดเลย เห็นไหมมันจะค่อนข้างเปลืองตรงขอบนะคะ องุ่นก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการต้นไม้หมดนะ เพราะว่าองุ่นก็พยายามปลูกชดเชยอยู่นะคะ แต่มีบางอย่างที่องุ่นเสกนะคะ ประมาณสามอย่างนะคะ ก็คือ เอ้ย สอง สามเนี่ยแหละ ก็น่าจะเป็นเตียง แล้วก็ไอ้กล่องนั่นนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกอันหนึ่งอะไรอะ น่าจะสองอย่างสิ เอ้ย แล้วก็ไอ้ป้ายชื่อนะ องุ่นเสกมาสามอย่าง ก็ประมาณนั้น เราจะไป ต้นไม้มันก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่ามันค่อนข้างน้อยนะ ก็ ก็อย่าว่ากัน <laughs> ตอนนี้เวลาใน Minecraft ก็น่าจะประมาณเที่ยงเที่ยงหรือเปล่า เที่ยงหรือสิบเอ็ดโมงอะไรประมาณนี้ ไม่รู้อะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ หลงก็ <laughs> คงไม่หลงหรอก อยากเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มาก ตอนที่เราโหลดอ่า Minecraft อันรุ่นนี้มานะ เวอร์ชั่นใหม่อันนี้มานะคะ ก็ องุ่นก็ยังไงอะ มัน มันขึ้นเซิร์ฟให้อะ มันเป็นเซิร์ฟให้อ่ะ อ่า เป็นเซิร์ฟมา มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะคะ แบบว่าเป็นเซิร์ฟติด เป็นเซิร์ฟเวอร์ติดกับ อ่า เวอร์ชันนี้มานะคะ องุ่นก็ได้เข้าไปแล้วก็ มันจะมีเป็นข้าวเมล็ดแล้วก็มันนะคะ มันฝรั่งอ่ะ ก็มีสามอย่างนะคะที่ให้มา แต่ว่าองุ่นไม่ได้ไปสร้างนะคะ มันมากับตัวเครื่องเลยอ่ะ อืม หิวอีกแล้ว ถ้าหิวประมาณสี่หรือสามนะคะ มันสามารถกินชิ้นเดียวแล้วก็อิ่มได้เลย วัวตัวนี้มาทำอะไรแถวนี้เอ่ย เดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอก อืม ฆ่าเลยดีกว่า อันนี้ อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไอรอน ไอรอน ส สโว ลอต อะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวขอฆ่าเลยแล้วกันนะ <coughs> เดี๋ยว ถ้ามันเซฟจุดบ้านได้ก็ดีสิ แต่ว่ามันเป็นในมือถือนะคะ มันอาจจะค่อนข้างยาก ค่อนข้างยาก อืม องุ่นไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ งั้นก็ขอพักไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็องุ่นขอมาเป็นแค่คลิปชั่วคราวนะคะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆลงไปนะ ก็ขอพักไว้แค่ คลิปนี้ก็ขอพักไว้แค่สิบห้านาทีนะ เดี๋ยวก็สิบห้านาทีองุ่นก็จะหยุดการแคสนะคะ แล้วก็พยายามลงคลิปเอาชีวิตรอดนะคะ อันนี้องุ่นยังไม่นับนะคะว่าเป็น เอ่อ งั้นองุ่นขอนับ part นี้เป็น อี พี แรกเลยแล้วกันนะ ก็น่าจะได้อยู่ ก็โอเค สิบห้านาทีแล้ว ก็บ๊ายบาย